ว้าว
สวยไหม
สวยมากอะสุกแล้วสุกแล้ว
เจ๋ง
เออสุก
สวัสดีจ้าวันนี้เชฟกระทะหลุดจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูคอหมูอบโอ่งจ้า นี่เดี๋ยวเรากำลังเตรียมโอ่งกัน วันนี้เราจะทำหมูอบโอ่งจ้าเราใส่เตาลงไปในโอ่งละ เดี๋ยวเราจะเอาหมูมาแขวนไว้ ขอบปากโอ่ง ไปค่ะเพื่อนๆเอาหมูของเราไปใส่โอ่งกันจ้า ไม่ คอหมูอบโอ่งจ้ะอันนี้หมูเราหมักโดยเพื่อนสาวนะวันนี้เพื่อนสาวมาหมักหมูให้
แต่คนละข้างก็ได้
นี่
ข้างไหนก็ได้
นี่ เดี๋ยวเราปิดฝาทิ้งไว้นะเหลืองๆแล้วเราค่อยมาเอาออก ปิดฝาเลยพี่ แอบดูหมูกันใกล้สุกยัง บึ๊บอุ้ยสีสวยมากเพื่อนๆเอาอีกหน่อยเอาอีกหน่อย
คอหมูย่างของแท้
เอาอีกนิดนึงเอาอีกนิดนึง
เฮ้ยไม่ต้องเหนื่อย
อืม
ว้าว
สวยไหม
สวยมากอ่ะสุกแล้วสุก
เจ๋ง
เออสุกแล้ว
แล้วออกเลยออกเลยออกเลย
เราเอาไปชิ้นหนึ่งก่อนไหม
เออเอามาชิ้นเดียวพอ
ถ่านมันหมดไปนานแล้วนั่นนี่
ว้าวเพื่อนๆคอหมูย่าง นี่
ชิ้นหนึ่งก่อน อันนี้อุ่นไว้
ไปจ้า
โอ้ยเดินสะดุดล้มหงายท้องไม่ได้กินเลยนะ
โอ้ยเพื่อนๆดูคอหมูดิ ฉ่ำๆเลยอะ
บางๆเลย
อืมเออนี่ นี่เชฟเขาต้องหั่นอย่างนี้ดู
บางๆ
ใช่ น้องกินสเต็กบ่อย
นี่เป็นไง
ใช่แม่ชอบทำให้กิน
โอ้หั่นหมูสวยนะ
เมื่อวานก็เพิ่งทำให้กิน
เอาหั่นอีกหั่นอีกหั่นอีก นี่นี่นี่มือหั่นหมูของเราเป็นไง
วางแม่ถ่ายคลิปให้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เน้น